สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่จะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะมาดูเรื่องของวิธีการแปรงฟันที่ไม่ถูกต้องอาจจะนำมาซึ่งโรคร้ายและทำอันตรายจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยวันนี้เรามีข้อมูลมายืนยันค่ะนอกเหนือจากนี้คุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะมาให้คำแนะนำด้วยที่บอกกันไว้ว่าถ้าเกิดปล่อยตัวเองให้มีภาวะน้ำหนักเกินจนเกิดไขมันพอกตับจะส่งผลให้เกิดอันตรายอย่างไรบ้างแล้วเราจะมีวิธีการในการป้องกันและรักษาแบบไหนทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะชวนพวกเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้ใจบุญที่ร่วมกันสร้างห้องน้ำให้วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพะเยานอกเหนือจากนี้ก็ยังให้การช่วยเหลือเด็กๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ โรงพยาบาลราชวิถีจัดกิจกรรมเปิดวอลวิ่ง The Ambulance Run สองพันยี่สิบสาม เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีโรงพยาบาลราชวิถีสนใจสมัครออฟไลน์ที่ลานน้ำพุหน้าอาคารสิรินธรโรงพยาบาลราชวิถีหรือลงทะเบียนออนไลน์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ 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 และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สอง
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
หาย หาย
หมดละ
เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวลด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพ คุณผู้ชมคะสุขภาพที่ดีนั้นเริ่มต้นจากช่องปากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าภายในช่องปากของเราไม่สะอาดทำความสะอาดฟันเหงือกและช่องปากไม่ดีเพียงพอ ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่จะส่งผลให้เกิดโรคภายในช่องปากเท่านั้น ยังจะเกิดโรคร้ายตามอวัยวะส่วนอื่นๆของร่างกายก็เป็นได้ แล้วอาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยค่ะ วันนี้รายการของเรามีข้อมูลมายืนยันนะคะ เพราะฉะนั้นมาติดตามไปด้วยกันว่ามีโรคอะไรบ้างที่จะตามมาถ้าหากว่าช่องปากของเราไม่สะอาด นอกเหนือจากนี้ก็จะมีวิธีการในการแปรงฟันที่ถูกต้องต้องทำอย่างไรมาฝากกันด้วย ไปติดตามด้วยกันค่ะ การแปรงฟันถือเป็นวิธีการรักษาความสะอาดของช่องปากที่สำคัญและไม่ควรจะละเลยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าไม่แปรงฟันให้สะอาดอย่างสม่ำเสมอ หรือแปรงฟันแบบผิดวิธี นี่อาจจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพช่องปาก เช่น ฟันผุ เกิดคราบหินปูน หรือในกรณีที่ร้ายแรงก็อาจถึงขั้นสูญเสียฟันได้ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ การแปรงฟันที่ไม่สะอาดพอ ก็ยังอาจทำให้เกิดโรคร้ายอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ถ้าเกิดมีอาการฟันผุจนลามไปถึงเหงือกอักเสบแล้วล่ะก็มีโอกาสที่เชื้อโรคในเหงือกที่อักเสบอยู่นั้นอาจจะเข้าสู่กระแสเลือดได้ แล้วอาจส่งผลทำให้ผนังหลอดเลือดแดงแข็งตัว เลือดไหลเวียนไปที่หัวใจไม่สะดวก หรืออาจทำให้ผนังหลอดเลือดหัวใจอักเสบ จนอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะหัวใจวายได้ โรคฝีในสมองเมื่อสุขภาพในช่องปากไม่ดีพอจนเกิดการสะสมของแบคทีเรียชนิดที่ไม่ดีต่างๆแล้วเรากลืนเข้าไปในร่างกายจนเกิดภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด การทำให้เชื้อโรคบางชนิดขึ้นไปสะสมตัวอยู่ในสมองจนกลายเป็นโรคร้ายแรงในสมอง เช่นโรคฝีในสมองได้ ติดเชื้อทางเดินหายใจ ถ้าเกิดเราสำลักเอาน้ำลายที่เต็มไปด้วยแบคทีเรียที่ก่อโรคเข้าไปในปอด ก็อาจทำให้ปอดติดเชื้อได้ นอกจากนี้ระบบทางเดินหายใจใกล้เคียง ก็อาจจะเสี่ยงติดเชื้อตามไปด้วยเช่นเดียวกัน จนเป็นสาเหตุของโรคปอดบวม ปอดอักเสบ หรือหอบหืดค่ะ โรคเบาหวาน ถ้าหากว่าฟันผุหนักๆจนติดเชื้อ อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ระดับอินซูลินน้อยลง เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวาน หรือทำให้คนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วมีอาการรุนแรงมากขึ้น นอกจากนี้อาการฟันผุเหงือกอักเสบก็จะมีความรุนแรง และจะหายยากกว่าคนปกติด้วยค่ะ ภาวะคลอดบุตรก่อนกำหนด ถ้าหากเป็นสตรีมีครรภ์เชื้อโรคที่อยู่ในช่องปากของคุณแม่ ก็อาจจะแพร่กระจายในร่างกายจนทำให้เกิดภาวะคลอดก่อนกำหนด หรือทารกมีน้ำหนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์ปกติได้ โดยเฉพาะโรคปริทันอักเสบ หรือรำมะนาด เป็นโรคที่ทำให้เกิดการอักเสบของเหงือกอย่างรุนแรง จนไปทำลายกระดูกรองฟัน แล้วเกิดเป็นร่องเหงือกลึก จากนั้นค่ะ ก็จะเป็นแหล่งสะสมของคราบจุลินทรีย์และแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคได้มากมายทีเดียว เพราะฉะนั้นย้ำเลยนะคะ อย่าละเลยการแปรงฟันให้สะอาด ด้วยวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าเราจะแปรงฟันกันมาตั้งแต่เด็กแต่ลองมาทบทวนกันสักหน่อยดีไหมคะว่าเราแปรงฟันถูกวิธีหรือไม่ โดยวิธีแปรงฟันที่ถูกต้องนั้น เริ่มต้นเลยเนี่ยต้องแปรงกันทั้งด้านนอกและด้านในค่ะ ไม่ใช่การลากแปรงผ่านฟันด้านบนขณะแปรงฟันกรามตลอดไป ต้องมีการเอียงแปรงสีฟันเพื่อที่จะแปรงฟันด้านในและด้านนอกด้วย ในขณะเดียวกันค่ะ ก็ต้องขยับหัวแปรงจากเหงือกไปหาปลายฟัน แล้วปัดจากขอบเหงือกไปหาปลายฟัน ไม่ใช่ว่าลากเข้าออกซ้ายขวาอย่างเดียว เพราะอาจทำให้เศษอาหารที่ติดแน่นอยู่ระหว่างซอกฟันยังคงอยู่นั่นเองค่ะ นอกจากนี้การแปรงฟันต้องเน้นที่บริเวณรอยต่อของเหงือกและฟันด้วยบริเวณที่เป็นขอบเหงือกและโคนฟันเป็นบริเวณที่ต้องเน้นมากเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เศษอาหารมักจะติดอยู่ที่บริเวณดังกล่าว นอกจากนี้ถ้าหากเลือกใช้ขนแปรงสีฟันที่นุ่มกำลังดี การแปรงฟันบริเวณขอบเหงือกก็ยังถือเป็นการช่วยกระตุ้นการทำงานของเหงือก ป้องกันโรคเหงือกอักเสบได้อีกด้วย แต่ถ้าเกิดว่าแปรงบริเวณขอบเหงือกแล้วมีเลือดออกเนี่ย คุณอาจจะต้องทำการเปลี่ยนแปรงที่ขนนุ่มขึ้นอีกหรือลองใช้วิธีการแปรงบริเวณเดิมซ้ำต่อไปเรื่อยๆสักพัก อาการเลือดออกขณะแปรงฟันก็จะหายไปได้เองค่ะ แปรงทุกซี่โดยเฉพาะซี่ที่อยู่ในสุด เมื่อเราใช้ฟันบดเคี้ยวอาหาร ส่วนที่เคี้ยวหรือส่วนของฟันกรามบริเวณซี่ด้านในสุด ก็มักจะมีเศษอาหารติดค้างอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราแปรงฟันเข้าไปไม่ถึงซี่นั้น ก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหากลิ่นปาก หรือฟันผุตามมาได้ เพราะฉะนั้นต้องอ้าปากให้กว้าง แล้วก็สอดแปรงเข้าไปให้ถึงซี่ฟันด้านในทุกครั้งที่แปรงฟันค่ะ เวลาที่ใช้ในการแปรงฟัน ควรจะแปรงฟันให้นานกว่า สอง นาทีขึ้นไป ฟันด้านหนึ่งควรต้องแปรงซ้ำไปซ้ำมาอย่างต่ำ สี่ถึงห้า ครั้ง ถ้าเกิดใช้เวลาแปรงฟันน้อยกว่านั้น ก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะแปรงฟันไม่สะอาดเพียงพอ หรือแปรงฟันไม่ครบทุกซี่ ลองฮัมเพลงในใจระหว่างแปรงฟันดูก็ได้ค่ะ แล้วอย่าลืมแปรงลิ้นด้วย เคยแปรงฟันเสร็จแล้วรู้สึกว่ายังไม่สะอาดพอ หรือยังคงมีกลิ่นปากอยู่ไหมคะ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้แปรงลิ้น ซึ่งลิ้นของเราเนี่ยจะมีปุ่มรับรสมากมาย เศษอาหารบางอย่าง ก็อาจจะไปเกาะอยู่บริเวณลิ้นก็ได้ เราจึงจำเป็นต้องใช้ขนแปรงที่อ่อนนุ่ม แปรงจากโคนไปหาปลายลิ้นเพื่อทำความสะอาดหลังจากแปรงฟัน แต่ยังไม่ต้องบ้วนปาก เท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ บ้วนน้ำทิ้งแค่ครั้งเดียว จริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะแค่บ้วนฟองยาสีฟันทิ้ง หลังจากการแปรงฟันเสร็จ ให้ฟองยาสีฟันออกไปกับน้ำลายแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะว่าฟลูออไรด์จะเคลือบฟันได้มากกว่าปกติ และฟองยาสีฟันไม่ได้เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ ถ้าเกิดรู้สึกไม่สบายปาก หรือว่ามีรสชาติของยาสีฟันอยู่ในปากมากเกินไป ก็ให้บ้วนปากเร็วๆด้วยน้ำสะอาดเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็พอ นอกจากนี้ใครที่มีปัญหาเศษอาหารติดตามซอกฟันมากกว่าปกติ เนื่องจากเป็นคนที่ฟันไม่ชิดกันสนิทแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม หรือว่ายังคงมีกลิ่นปากอีกเล็กน้อย ก็อาจใช้น้ำยาบ้วนปาก หรือไหมขัดฟันเพิ่ม เพื่อเพิ่มความสะอาดให้มากยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ แล้วเราควรจะแปรงฟันบ่อยแค่ไหน โดยปกติแล้วคนเราควรจะแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง นั่นคือหลังอาหารเช้าและก่อนเข้านอน แต่ถ้าหากสะดวกอาจจะแปรงฟันหลังมื้ออาหารกลางวัน หรือหลังรับประทานของหวานด้วยเพื่อช่วยลดการก่อตัวของคราบแบคทีเรีย นอกจากจะแปรงฟันถูกวิธีแล้ว เราควรต้องเลือกแปรงสีฟันและยาสีฟันที่เหมาะสมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แปรงสีฟันเราควรจะเลือกที่มีขนาดพอดีกับปากค่ะ คือไม่ใหญ่ไปหรือว่าไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็ต้องเลือกลักษณะขนแปรงแบบนุ่มจะดีที่สุด เพราะขนแปรงที่แข็งเกินไปอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพเหงือกและฟัน ส่วนแปรงสีฟันไฟฟ้าก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากมีประสิทธิภาพดีไม่น้อยไปกว่าแปรงสีฟันธรรมดา ผู้ใช้บางรายอาจจะพบว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าช่วยทำความสะอาดได้สะดวกกว่าด้วยนะคะ แปรงสีฟันจะมีอายุการใช้งานเพียงแค่ สามถึงสี่ เดือน เพราะฉะนั้นทางที่ดีเราควรจะเปลี่ยนแปรงสีฟันเป็นประจำทุก สาม เดือน หรือเมื่อเห็นว่าขนแปรงเริ่มจะเปลี่ยนสี หลุดร่วง งอ หรือดูสกปรก เพราะหากใช้แปรงสีฟันที่เสื่อมสภาพต่อไป ก็อาจจะเสี่ยงต่อการสะสมของเชื้อแบคทีเรียมากขึ้น และไม่ได้เป็นผลดีต่อสุขภาพช่องปากค่ะ อย่าลืมนะคะ สุขภาพที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ดีนั้น เริ่มต้นได้ง่ายๆที่ช่องปากของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นก็รักษาความสะอาดทั้งเหงือกฟันและช่องปากของเราให้ดีค่ะ นอกเหนือจากนี้ก็ควรที่จะต้องเข้าพบทันตแพทย์ เพื่อที่จะตรวจทั้งเหงือกและฟันรวมถึงช่องปากโดยรวมของเราอย่างสม่ำเสมอ เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามภาวะน้ำหนักเกิน จนส่งผลต่อไขมันพอกตับสักครู่เดียวค่ะ
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
หาย หาย
หมดละ เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมาให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ที่เรานำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และจะช่วยทำให้สุขภาพร่างกายของเรานั้น แข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค ในขณะเดียวกันนะคะ คุณหมอก็จะแนะนำถึงนวัตกรรมดูแลสุขภาพ เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวค่ะ ที่จะทำให้เรานั้น smart สดใสและดูดีไปตลอดกาลในสัปดาห์นี้คุณหมอจะมาพูดถึงภาวะน้ำหนักเกิน จนส่งผลต่อไขมันพอกตับนะคะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างไร และจะมีวิธีการรักษาแบบไหนบ้าง ไปติดตามด้วยกันในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็พบกับ Health Secret by ดอกเตอรอรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยมีคำถามมาว่าภาวะที่น้ำหนักเกินแล้วก็เกิดไขมันพอกตับเนี่ยจะมีผลเสียต่อร่างกายอย่างไร แล้วก็มีวิธีรักษาอย่างไรนะคะ ภาวะที่น้ำหนักเกินเนี่ยทุกคนเนี่ยจะทราบมาก่อนและที่หมอเคยอธิบายว่าน้ำหนักเกินก็เพราะว่าเรา intake มากกว่า output ก็คือเรากินมากกว่าการใช้พลังงานนะคะเพราะนั้นพอเรากินเนี่ยทุกอย่างที่กินเข้าไปเนี่ยก็ต้องไปผ่านกระบวนการที่ตับ ตับจะมีหน้าที่เนี่ยทำเมตาบอลิซึมคือทำการเผาผลาญนะคะทำให้สิ่งที่เราทานเข้าไปไม่ว่าจะเป็นแป้งหรือน้ำตาลเนี่ยมีการเอามาใช้หรือเก็บสะสมถ้ามันมีเกินก็จะเก็บสะสมเป็นไขมัน เพราะนั้นตับเนี่ยเซลล์ตับเป็นที่แรกที่จะต้องมีการเปลี่ยนตรงนี้ก็จะเป็นที่แรกที่มีไขมันมาสะสมที่เซลล์ตับ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะถ้าเราดูชิ้นเนื้อของตับจะพบว่ามันจะมีฟองฟองของไขมันอยู่ที่เซลล์ตับเลยหรือเรียกว่า fatty liver หรือไขมันพอกตับ ซึ่งอาจจะดูได้จากอัลตราซาวด์ด้วยนะคะ อย่างคุณหมอเนี่ยไปตรวจที่ท้องเราด้วยการไถคลื่นเสียงเครื่องเครื่องตรวจขึ้นด้วยคลื่นเสียงเนี่ยจะพบว่าเซลล์ตับของเราเนี่ยจะไม่เหมือนภาวะของคนที่ปกติคนที่มีไขมันพอกตับจะเห็นว่าตรงเซลล์ไขมันเนี่ยสีมันจะ เปลี่ยนดูเป็นมันมีฟองๆของไขมันอยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ก็คือบอกให้รู้แล้วว่าเราเริ่มมีไขมันพอกตับ ไขมันพอกตับก็ทำให้ตับทำงานได้น้อยลงและเกิดตับอักเสบค่ะ ถ้าเป็นมากๆเนี่ยแล้วเราเจาะเลือดจะพบว่าค่าการเอนไซม์ของตับเนี่ยสูงขึ้น แสดงว่าเราเนี่ยมีปัญหาในการที่มีไขมันพอกตับจนตับอักเสบแล้ว ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยไขมันที่พอกตับเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นผังผืดก็จะกลายเป็นตับแข็งนะคะ ตับแข็งก็จะเป็นการทำงานที่ไม่สมบูรณ์แล้ว เพราะว่ามัน มันแข็งไปซะแล้วเป็นผังผืด ปล่อยไปนานๆอีกพักใหญ่ๆ ก็จะจากตับแข็งก็จะกลายเป็นมะเร็งตับได้ เพราะฉะนั้นนี่คือโทษของการที่เราอ้วนมีน้ำหนักเกินเนี่ย แล้วก่อให้เกิดปัญหาเฉพาะเรื่องตับนะคะ ก่อนหน้านี้หมอเคยพูดว่าปัญหาเรื่องอ้วนเนี่ยจะมีอีกมากมาย เช่นทำให้อ้วนนานๆก็เกิดภาวะดื้ออินซูลินเป็น เป็นเบาหวาน เป็นเส้นเลือดคอเลสเตอรอลมาเกาะนะคะ ทำให้เส้นเลือดมีการติดแตกตันง่ายไปจนถึงทำให้หัวใจต้องทำงานหนักมาก เพราะต้องบีบ เลือดไปเลี้ยงทุกอวัยวะรวมทั้งเซลล์ไขมันด้วย ทำให้หัวใจโตได้เป็นโรคหัวใจได้ แล้วก็คนอ้วนเองเนี่ยจะทำให้โอกาสความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งสูง แล้วก็อายุขัยเนี่ยสั้นกว่าคนผอม อันนี้คือโทษของการที่มีน้ำหนักเกินนะคะ เมื่อเราทราบตรงนี้แล้วเนี่ยถามว่าจะมีวิธีรักษาอย่างไร ถ้าเอาเฉพาะเรื่องไขมันพอกตับนะคะ ว่าจะมีวิธีรักษาอย่างไรเนี่ย อันดับแรกก็คือว่าถ้าเพิ่งเป็นเนี่ยเราปรับปรุง วิธีการทานอาหารของเราเสียนะคะ ก็ลดแป้งและน้ำตาล เพราะแป้งและน้ำตาลจะต้องมาเปลี่ยนเป็นไขมันที่ตับนะคะ งดแป้งและน้ำตาล ทานผักให้เยอะนะคะ ผลไม้ที่หวานก็คือน้ำตาลนะคะ ก็ต้องระวังเช่นกัน งดอาหารที่ทำให้ไขมันพอกตับ รวมทั้งแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ พวกเหล้าเบียร์มันก็เป็นน้ำตาลชนิดหนึ่ง เมื่อก็ต้องมาเปลี่ยนที่ตับทำให้ตับทำงานหนักนะคะ ตรงนี้อันดับแรกสองเนี่ยก็มี มีถ้า จะมีทางศาสตร์การแพทย์องค์รวมนะคะ ก็จะเน้นเรื่องการ การใช้สมุนไพร โดยเฉพาะตรีผลาของการแพทย์แผนไทย พบว่าสามารถลดไขมันพอกตับได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ ทำได้แล้วก็เน้นเรื่องวิตามินซีค่ะ วิตามินซีไฮโดสเนี่ยเขาพบว่ามันไปสามารถเพิ่มพลังงานในการทำงานที่ตับ และทำให้ตับกลับมาสมบูรณ์ไปจนถึงสารกลูตาไทโอนเอง ก็สามารถมาฟื้นฟูเซลล์ตับได้ แต่การฟื้นฟูก็ไม่เท่ากับการไม่ไปโหลดงานให้ตับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกก็คือการกินค่ะ อยู่ที่ปากของเรานะคะ กินให้ถูกต้องแล้วก็อย่าตามใจความอยาก แต่ให้คิดถึงประโยชน์แล้วก็ความคุ้มค่าในการที่จะดูแลสุขภาพไปได้ในระยะยาวนะคะ ก็เป็นเกร็ดฝากเล็กๆน้อยๆ เราก็ ง่ายๆลดน้ำหนักก่อนเลยค่ะ แล้วก็งดอาหารแป้งและน้ำตาล ช่วยให้เบาการทำงานของตับภาวะไขมันพอกตับลดลงได้ มันก็ร่างกายมีการซ่อมแซมตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็จะช่วยให้ทุกอย่างฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติได้ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะ มีปัญหาทุกๆปัญหาเนี่ยแก้ไขได้โดยเฉพาะปัญหาด้านสุขภาพค่ะ ดอกเตอร์วัน The Miracle of Holistic Healing ค่ะ ก็อัศจรรย์แห่งศาสตร์การแพทย์องค์รวมเพื่อการบำบัดค่ะ
สัปดาห์หน้า Health Secret by ดรอรวรรณกลับมาตามกันต่อนะคะว่าคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอะไรมาฝากกันบ้างต้องห้ามพลาดค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยณอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรืออุทยานรสองอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาขอเชิญรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ และขอเชิญเข้าชมงานในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป พบกับกิจกรรมอาทิการแสดงนาฏศิลป์ตามบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ละครเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขึ้นเรือนขุนช้างพานางวันทองหนีจัดแสดงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดหุ่งน้ำทิพย์จัดแสดงในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแสดงหุ่นกระบอกออกตัวเรื่องพระอภัยมณีตอนนางละเวงก่อศึกจัดแสดงในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การบรรเลงและขับร้องวงดุริยางค์สากลกรมศิลปากร สาธิตและจำหน่ายอาหารคาวหวานในบทพระราชนิพนธ์รัชกาลที่สอง อาหารคาวหวานตำรับราชสกุลรัชกาลที่สอง ขนมพื้นบ้านและขนมไทยโบราณ นิทรรศการและการจัดแสดงเครื่องราชอิสริยาภรณ์ นิทรรศการงานผ้าอาทิผ้าลีมาบาติกหรือผ้าจวนปัตตานี ผ้าลายอย่าง ผ้าคูบัว ผ้ามอญรามัน ผ้าไทยทรงดำ ผ้ามัดย้อมเมืองสมุทรสงคราม สาธิตงานหัตถศิลป์ อาทิเครื่องแขวน มาลัย ดอกไม้ประดิษฐ์ หัวโขน เบญจรงค์ และสินค้าโอท็อปสมุทรสงคราม นิทรรศการพริกมันบางช้าง นิทรรศการผ้าย้อมสี และพันไม้ที่นำมาย้อมสี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สี่ สี่ สอง ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง หก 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 และ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า หนึ่งสามเจ็ดหก Inbox Facebook Page อุทยานรอสอง หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ